อเล็กจะพาแม่ไปไหนอีก ทุกคนดู หิมะตกมาวันเข้าดาวพอดีเลย วันที่ 31 คืนวันที่ 31อะ แล้วก็เมื่อวานก็ตกมาแบบ นิดๆหน่อยๆทั้งวันอะ ดูอเล็กเขาจะพาแม่ไปไหน ก็บอกให้แม่แต่งตัว ยองสิไปไซ
ล้าน157
ร้าน157จะไปอีกแล้วเหรอ
ครับ
ไม่เอายักกะมา
ไม่
แวะมาร้านเดิม ร้านที่เราเดินวันนั้นแล้วอเล็กได้เสื้อหนึ่งตัวทุกคน วันนี้เขาก็มาหาเสื้อแขนสั้น เขาชอบสีขาวนู่นแต่ว่าไซส์ของเขามันอยู่ข้างบนแล้วพนักงานหายากยากเด้อพนักงาน <laughs> ทำงานนะมองหายังไงก็ไม่มีต้องเดินหาเอา <laughs> นั่นแหละก็อเล็กเขาได้เสื้อหนึ่งตัวมั้งทุกคนแล้วก็มาลองดูรองเท้า นี่รองเท้าคู่ละ400โครน แม่บอกอเล็กว่าแม่ซื้อได้399นะอเล็กเขาบอกว่าเลขกลมๆมันก็ดีเหมือนกันนะแม่เขาว่างี้ ขาวดำรองเท้า ก็สวยดีทุกคน400อเล็กได้เสื้อหนึ่งตัวแม่ได้ถุงเท้าหนึ่งแพ็ค แล้วทุกคนดูรองเท้าเนี่ย มันไม่ได้มียี่ห้อหรอกนะมันเป็นของชื่อร้านอะ157อะทุกคน ในราคา80โครนซึ่งแม่กำลังหารองเท้าเดินอยู่ใครที่ติดตามเราได้รองเท้าที่แบบว่าใส่ไปนู่นไปนี่หนึ่งคู่แล้วเนาะเราก็หารองเท้าเดิน
ได้ทุกอย่างทุกคน
ทุกคน
ทุกคน อันนี้เป็นร้านที่ผมชอบที่สุดทุกคน
อ่ะถือกัน ทุกคน <laughs> อันนี้มันไม่บอกราคาอเล็กมันมีป้ายบอกหรือเปล่า
ไม่มี
ข้างในนะ
ไม่มี
ไม่มีป้ายบอก
นี่ก็ไม่มี
มันหยุกเสือหรือเปล่า อันนี้รองเท้าทุกคนคิดว่ามันเป็นยังไง เราก็ลองเนาะ เราซื้อได้ในราคา80โครนนะมันลดราคา
ครับ
อันนี้รองเท้าที่เรากำลังหาแบบว่าเดินน่ะทุกคน นั่นแหละก็เลยได้ในราคา80โครน
ดีมาก
มันน่าจะประมาณ200-300อะ ดูแล้วอะ
อืม
แต่มันไม่บอกราคา
อืม
ไม่บอกราคาเลยอะ
อืม
แต่ว่าเราซื้อได้80โครนอะมันก็โอเคนะ
ก็ดีมาก
เราลองใส่ดูแล้วโอเคอยู่
อืม
ไซส์เราพอดี39ก็เลยเอามาหนึ่งจ้ะ
อืม
อเล็กได้อะไร
ผมได้เสื้อทุกคน ดู
เสื้อหนึ่งตัวตัวละ100นั่นแหละอเล็กได้เสื้อหนึ่งตัวแม่ได้ถุงเท้าหนึ่งแพ็คเพราะว่าไม่มีถุงเท้าใส่แล้ว
อืม
โอเคไป
มันหอมทุกคน
ต้องพากเสียง คนเยอะมาก ถ่ายไม่สะดวก
อืม ก็จะใช่
จิกลิง วันนี้แดดออก แต่หิมะก็แบบ <laughs> หิมะเยอะมาก ตกมาคืนเดียวเอง วันนี้ทำเนื้อเดี๋ยวให้แมทธิวทำ เดี๋ยวจะย่างเนื้อกินกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ผักต้ม ใส่เสมอลงไป พอเดี๋ยวเอานั่น เอามีดออกวางไว้ อย่าให้มันขูดกระทะก็พอ ใส่เนยหน่อยเดี๋ยวย่างเนื้อเนื้อก็หมักแล้วเนี่ยพริกไทยเกลือ พริกไทยเกลือแล้วก็เป็น ซอสน้ำมันย่างอ่ะทุกคน เราก็คลุก พริกไทยดำ แล้วก็เกลือ แต่พอแสบก็กินไปเมื่อมันชิ้นบางตัวเองต้องแผ่ออกเยอะๆอย่าซอนเดเล็ก ต้นหา ส้มยา เอาชิ้นใหญ่ไว้ตรงกลางนะครับ
นี่
ไฟมันอยู่ตรงกลางเอาหัวมัน หัวชิ้นใหญ่ๆอ่ะมันอยู่ตรงกลาง จะได้สุก อันนี้ขึ้น เข้าใจหรือเปล่า ใส่ได้กี่ชิ้นไม่รู้ ใส่ไปก่อน
ไม่รู้
เนื้อย่างแบบนี้แม่ตายอย่างเดียวเลยคือเหม็นมาก <laughs> ต้องให้แมทธิวทำแล้วแม่ก็จะออกไปละ
อืม
ครับตรงนั้น ก็น่าจะได้สักอีก2 ชิ้นนะลูกดูก่อน
สองชิ้น
ครับ เดี๋ยวให้แมทธิวย่างก่อน กินแล้วเลยเอาอีหลี แซ่บ
อะไรพอดี
ยัง
โอ้ชิ้นใหญ่
อุ้ยต่อเลย
ต่อเลย
Det är hur mycket som helst.
In the street all the day.
Ja, det här var jättelite.
Bror, allt räcker.
Det blir tre stycken. Åh, det är ju så perfekt alltså.
Ja, men mamma kanske också vill ha.
Wow, mamma äter inte pommes frites. Nej, det är inte så jag fan ingen alltså. Oh, wow, det är mycket.
Perfekt.
Green sauce อันเนี้ย ของอเล็ก
Det går bra med.
Jag är också glad för den här. Gud bra. Bra. God jul.
เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนเนื้อย่าง เฟรนช์ฟรายแล้วก็มันบดเอ้ยนายเฟรนช์ฟรายแล้วก็บรอกโคลี ต้มนะทุกคนโอเค ให้หนุ่มๆกินส่วนของเราเป็น กระผัดกะเพรากุ้งไข่ดาวจ้าทุกคนนี่ราดข้าวไปแล้วเย็นแล้วมั้งแล้วแต่จัดจานให้เขาพี่น้องจ้าไปกินข้าวแลงจ้า
Vänta!
จ้าทุกคนกะเพรากุ้งก็มีอยู่5โต <laughs> 5โตหรือ6โตนี่แหละจ้ากะเพรากุ้ง
Varje dag nu till 2026. Alltså jag orkar inte.
ทำไมอ่ะ
ทุกคนผมมีอะไรเล่าให้ทุกคนฟัง
ว่า
วันนี้ผมไปตัดผมใช่ไหม
หันข้างก่อน
ล่อ
เดี๋ยวให้เขาจินตนาการของเขาก่อน
ครับ ไม่ต้องมาหยุดผมพูดตอนผมพูด
ไม่เที่ยวเริ่มกินครับ
เริ่มเหรอ
ผมมาตัดผมวันนี้ แล้วก็คนที่ตัด บอกอ้าว วันนี้มาคนเดียวมาบอกครับมาคนเดียวบอกอ้าว เขาผมเธอ อยู่
มายังไง
ถ้าอยู่ที่ไหนก่อน
อยู่ที่ไหน
แล้วผมบอกว่าผมอยู่ทางแกรมมี่แล้วเขาบอกอ้าววันนี้มีหิมะเออเขามายังไง มากับ
คุณมายังไง
คุณมายังไงเออพุทธไหม
เธอก็ได้เธอมายังไง
เออเธอมายังไง
เขาถามเหรอ
ครับแล้วก็เขาบอกเออรถเมล์ปั่นจักรยานรถเดินแล้วผมบอกอ้าวไม่ใช่ผม มากับรถ
ขับ มากับรถ
มากับรถผมอ้อ
ทำไม
แม่กับพอส่ง
อ๋อแม่กับพ่อไปส่ง
ผมบอกอ้าวไม่ผมขับรถ
ขับรถ
เขาขับรถอ้าวขับขับขับเออขับได้ ขับได้ แล้วก็บอกขับแล้วก็เขาบอกอ้าวมี
มีใบขับ
ใบขับขี่ บอกครับแล้วเขาบอกอ้าวอายุเท่าไหร่ แล้วผมบอกอ้าวผมอายุ19 ตาของอาสมันหล่นผมว่าฮะ19
เขาตกใจเหรอ
ตกใจมากผมบอกอ้าว อ้าว19คิดว่าเธอ
อายุ
อายุจะอายุ17ปีนี้
คิดว่าเล็กจะอายุ17ปีนี้
คิดว่าผมเป็น16
คิดว่าเล็ก16ปี อ๋อ
ตอนนี้ทุกคนแมทธิวก็ต้องฟังอะไรพูดอย่างนี้ทุกวัน
เออ จนเขาอายุ20
จ้ะ
<laughs> โอเคกินข้าวอเล็กเขาดีใจ
เหลืออีก4 ปีใช่ไหม
ได้อีก4 ปีเออจะ20ใช่ไหม
alltså
เออ
så jag bara, ah ไม่ใช่เราขอบคุณค่ะบอกอย่างนี้
อ๋อก็ถามว่าเออเฟรนช์ฟราย
เลย
เขาถามว่าพ่อกับแม่ขับรถมาส่งเหรออเล็กบอกว่า เปล่าผมขับมาเองเอออ้าวเธอมีใบขับขี่เหรอ ครับผมมีใบขับขี่ใช่ไหมเอออายุเท่าไหร่ ผมอายุ19เขาตกใจเลยเหรอว่าอเล็กอายุ19เขาคิดว่าอเล็กอายุ16ปีนี้ เนอะ คนอ๋อไอช่างตัดผมประจำของอเล็กไง
Ja.
เออก็ตัดผมมาวันนี้ ลาฮัน
มันคือสดงบ
ยังเป็นลาฮันเสีย ให้เขาปล่อยให้เขาจินตนาการเขาพูด ห้ามหยุดห้ามหยุดให้เขาพูดนะ <laughs>
ทุกคนเพราะว่าใช้ ครีมหอยทาก
ใช้ครีมหอยทากหน้าเลยดูเด็ก
ไปใช้ทุกคน
<laughs> เกี่ยวไหมนะไม่เกี่ยวแล้ว เอาตัวเองบอกจะ
Jag kanske skrynkliga typ på.
ชิม ตัวเองบอกจะชิม
Nej, det är okej. Men såมีอาหารเยอะนะครับ ดู
Det ser mat ut.
ทุกคน
กะเพรากุ้งไข่ดาวทุกคน ใส่วันนี้ใส่หัวหอมด้วย
Det ser väldigt bra ut. Look very good.
อยากกินของเขาสิ
ดีใจทุกคน
วันนี้แมทธิวเป็นคนทำอาหาร แม่เป็นผู้ช่วย
Var det därför det var så gott?
เนื้อนุ่มมาก
Ja.
อ๋อ
Great taste.
Mm, mm, mm.
Jag vet att man
อืมขอบคุณครับ
Men fick du klippa direkt alltså när du kom eller? Det tog en timme då nästan.
Va?
ชอบใช่ไหมแม่
ไม่รู้ ตัวเองเป็นคนตัดตัวเองชอบหรือเปล่าล่ะ
ครับ แต่ว่าทุกคนถ้าเขาตัดอะไรที่ผมไม่ชอบใช่ไหมวันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาบอกผม16
ถ้าเขาตัดออกมาไม่สวยก็ไม่ว่าเขาเพราะวันนี้เขาบอกว่าอเล็กอายุ16 ปี เขาดีใจ แมทธิวใส่หัวเลย
อันนี้ feeling เหมือนถ้าแม่จะไปพับใช่ไหมไปดื่มแล้วก็เขาจะถามอ้าวผมต้องดูบัตรประชาชน
บัตรประชาชน
feeling เหมือนกัน
อืม
ว้าวไปเนาะ
นะ It's for real.
Tänk om han bara lyver.
Nej. Ja.
Ingen vet om han lyver. Han kanske bara snackar med sig själv.
หมอถูกไหม
Jag tror också det är som man frågar hur du kom dit först.
Du är så taskig, han är så elak mamma. Han är bara jaloux.
เออก็ดีใจกับเขาหน่อยเถอะก็เขามีคนทักอายุ16
ไม่เพราะว่าตอนนี้เขาจะเวียนหัว
เขาจะเวียนหัวแมทธิวจะเวียนหัวเพราะเขาจะพูด
อืม
อืมเขาจะพูดทุกครั้งที่เจอหน้าแมทธิวใช่ไหม
ไม่ต้องดีใจอ่ะ ต้องเสียใจ
<laughs> ต้องเสียใจเหรอ
ร้องไห้
ถึงก็ร้องไห้อยู่บ่
อืม
อีหลีบ่
อืม
ค่ะ
อืม
อิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวอ่ะ ยอ
อ่า อืม อืม
เนื้อมันเหนียวไหมอ่ะ
Noen biter.
อืม บางชิ้นที่มันเป็นเนื้อเนื้อเลยอ่ะ
ครับ
ยะ
Inte jag. Man hör ju.
แมทธิวนั่นแหละ
Mm.
แมทธิวเยอะอะ
Hörde du skorna från? <laughs>
ค่ะ
อืมอืม
วันนี้มาเจอไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง โอ้
ที่ฟิตเนสเหรอ
เกือบตาย
อืม
ไงดอก
วิ่งข้างนอกนี่ก็ได้อะ
มันมีขึ้นมา
ถนนวิ่งอ่ะไม่มีหิมะ
อืม
ไม่บอก
Vad sa du?
มันมีหิมะ
Jaha.
อะไรไม่เข้าใจภาษาไทย
เล็กไม่เข้าใจภาษาไทย
ไม่ใช่เรียกว่าไม่เข้าใจเรียกว่าไม่ได้ฟังไม่ได้ยิน
จริงเหรอ
อืมอืม อืม
ทอดพ่อ
คนอันนี้เพื่อนหนึ่งคน วันเกิดวันนี้
วันเกิดวันนี้
ผมบอกอ้าวสุขสันต์วันเกิดเขาบอก จะดูว่า ติววันนี้บ่หรือไม่ติว
อ๋อเขาจะไปไหน
อืม
เขาขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจติวอ่ะ
ไม่ใช่แค่แต่ว่ามันเป็นวันเกิด
มันเป็นวันเกิดไม่รู้จะติว
อ่า หรือไม่ติว
เออ
เพื่อนมาเที่ยวด้วย วันเกิดวันนี้18แล้ว
เพื่อน18แล้วแมทธิวเพิ่ง17เอง
อืมรู้ผมเพิ่ง16 Jag skojar bara. Jag skojar bara.
ใครเกิดวันนี้
ไปตุ๊บ
วิกตูเกิดวันนี้
อืม
Åh.
เขา18แล้ว
Mm.
อืม
<laughs>
Idag ja.
วันที่2
อืม
แมทธิว17วันที่8ธันวาที่ผ่านมา
อืม
<laughs> ก็ดีแล้ว
ก็ต้องรอดู
ก็ดีแล้วจะได้อ่อนกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน
อืม
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
Gör du? Men jag fastnade i en hals.
I en hals.
Men, ja, vad bra. ขอบคุณครับ
กินข้าวยัง
อืม
กินข้าว
กินแล้ว
I think of someone come and tell you you look like 21 now.
Då kommer du aldrig berätta det.
Jo.
Det är säkert många som har sagt till dig och du har inte berättat.
Ja, för då kommer jag säga att jag ser som ett Kirby.
กินไปทุกคน
เรียกว่าอิจฉา
ไม่ได้อิจฉาแต่เขาเบื่อที่อเล็กพูดบ่อย
อืม ถูกต้อง
<laughs> พูดตั้งแต่มายังไม่จบอะ
เหลือเป็นไฟเยอะ ยังไม่ได้กินเลย
Jag äter mycket då.
Jag vet inte.
Nu sa jag liksom alltså bra.
Amerikanska buller brukar bli kriminella.
Mm. Du båda.
Hä?
Du båda.
Fuck. Inte med den här fyran.
Va?
Inte med den här fyran.
Jo. Du, det är där man har i USA. Fringe.
Det är inte fringe.
Det är en fringe.
Det heter inte buzzcut.
Det heter
Inte buzzcut.
en fringe.
เคี้ยวก่อน
Mm.
Va?
เคี้ยวข้าวให้หมดก่อน
Jag har inte orkat äta upp det. Det var ju så lite pommes frites sa du.
ถ้าตักแค่นี้ต้องกินแค่นี้
Men jag tog mig. Det var inte jag som tog.
Mm, samma sak.
Nej,
ไอ้ร้านตัดผมที่ระเบิดตรงนั้นน่ะมันปิดเลยเนาะ
Mm.
ตำรวจสั่งปิดเลยเนาะ
Visste du att det sprängdes?
อ๋อ
Nej, jag visste inte.
อือฮึ
มันเป็นอะไรมันเป็นระเบิดเหรอ
Mm.
เป็นระเบิดกลางดึก ใกล้ๆทุกคนใกล้ๆตรงที่เราไปกินซูชิอ่ะ
Mm.
เลยไปอีก ประมาณ100 เมตรได้มั้งประมาณนั้นอ่ะ
Jag där bara.
มันมีระเบิดได้ตรงร้านเสริมสวยที่มันมาเปิดใหม่ไม่ใช่ร้านเสริมสวยที่เปิดใหม่ร้านตัดผมชายแต่เป็นแบบ คนแขกขาวอ่ะทุกคนพวกแขกอ่ะเปิด เปิดร้านตัดผมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อ ไม่กี่อาทิตย์นี่ก็ กลางดึกมั้งระเบิด ก็เลยพอวัน ขับรถผ่านนะมองไปเอ้า <laughs> ปิดเลยเขาปิดเลยเนาะ
อืม ปิดเลย
น่ากลัวแถวแถวเนี้ยน่ากลัวมากทุกคน
Jag vet ju.
ที่เรายอมอยู่แถวแถวนี้คืออะไรแมทธิวอเล็กอ่ะเขาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยอยู่ใกล้ โรงเรียนไงทุกคน อาจจะย้ายออกก็ย้ายไปตรงไหนมันก็อันตรายหมดนะมันอันตรายทุกที่อ่ะทุกคน แต่ตรงเนี้ยเกิดเหตุบ่อยบ่อยบ่อยมาก
อืม
อืม
รู้พอ
อืม
อืม
อืม Eller
ลาเบิ่มเลยนะ
Mm. Det var inte jag.
ทางนี้เหลือผักทางนู้นเหลือเฟรนช์ฟรายคืออะไร
คือเขาต้องกินผัก
เขาต้องกินผัก ตัวเองไม่กินผักหรือไง
ผมกินแล้ว
ใครกระดิกขาข้างล่างเดี๋ยวปักเหงกจะลงหัวมันเสียงดัง
No.
Jag sitter helt still.
Du sitter inte still.
Det var då Matthew.
Jag sitter helt still.
Jag hör det far hit.
Mm.
Det var du. Nej, jag har inga skor på mig, det hörs inte.
Inte heller skor på mig. Det låter ju så här.
Det där är du som håller på.
Det låter ju så här.
ชอบนั่งกระดิกขา มันเสียงดังมันได้ยิน
Det var inte jag faktiskt. Första gången var jag.
กินข้าวคือกินข้าวค่ะ
Always a guest.
โอเคทุกคนก็ปีใหม่แล้วใครมี plan ในปีนี้ยังไงบ้างเนาะทุกคนก็ของข่อยมี plan บอกแล้วเนาะเขียนบอกแล้วทุกคนได้อ่านเนาะบ่แม่นทุกคนได้อ่านดอกหลายคนได้อ่านก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะก็คิดไว้ประมาณนั้นแหละจ้ะว่าลูกใกล้จะถึงฝั่งแล้วเนาะส่วนอเล็กน่ะเหลืออีก4 ปีกว่าๆแมทธิวก็เหลือหลายปีอยู่ถ้าไปมหาวิทยาลัยแต่ไม่รู้ว่าเส้นทางของแมทธิวจะไปฟุตบอลหรือว่าถ้าไปฟุตบอลหยุดแค่ม.6 ก็ได้
Ja.
แต่ถ้าหมายถึงว่าไปฟุตบอลนี่คนต้องซื้อตัวแล้วนะ
Ja.
<laughs> เนาะต้องมีคนซื้อตัวแล้วนะตอนม.6 อ่ะจบม.6 อ่ะเราก็ยังไม่ต้องเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้แมทธิวอ่ะแต่ยังไม่รู้อนาคตแมทธิวเลยตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงส่วนที่เรามี plan ไว้ก็คือแม่จะเก็บตังค์เพิ่มขึ้นถ้าได้นะจะเก็บตังค์แล้วก็จะไปซื้อบ้านรอลูกที่เมืองไทยก็ให้ลูกทำงานเวลามี holiday ก็กลับเมืองไทยเราก็มา holiday นี่มั่งเป็นบางปีบางวันบางเดือนอะไรก็ว่ากันไปเนาะทุกคนนั่นแหละคือ plan ในอนาคต
Mm.
เริ่มตั้งแต่ปีนี้แม่ก็จะเก็บตังค์เพิ่มขึ้นตามที่ทุกคนได้อ่านเนาะ
Jag
ก็นั่นแหละ
kommunicerar. Men
ถ้าเราจริงๆก็ซื้อได้แหละทุกคนแต่ว่าด้วยที่เราไม่ได้ไปอยู่เมืองไทยตอนนี้ไง
Ja, sorry.
Bror?
ด้วยที่เราไม่ได้ไปอยู่เมืองไทยตอนนี้แล้วก็ถ้าซื้อบ้านไว้เนี่ยมันก็จะแบบว่ามันไม่อยากให้คนเช่าแล้วก็ไม่อยากแบบให้บ้านโทรมอ่ะทุกคนก็เลยงด plan ซื้อบ้านไว้ตอนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลูกปล่อยลูกก่อนสักหลายปีอยู่ 5-6 ปีดูแม่ก็อดเอาจ้ะอดเพื่อลูกเนี่ยตอนเนี้ยนั่นแหละก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายมั่ง <laughs> นั่นแหละที่คิดไว้นะทุกคนละจ้าเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย